เด็กๆจ๋าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ ฟังแล้วนั่งให้ตัวตรง ขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจแล้วจะได้ใจความเรื่องเอ๋ย สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับครูทราย ครูก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรื่องที่ครูนำมาเล่าก็คือเรื่องกบกับหนูนะคะ หน้าปกก็จะเป็นรูปกบแล้วก็รูปหนูนะคะ ตามเนื้อเรื่องเลยเด็กๆอยากฟังเนื้อเรื่องกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากฟังแล้วเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังนะคะ ค่ะ ณ บึงน้ำใสอันอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่ง มีฝูงกบและฝูงหนูอาศัยกันอยู่อย่างมีความสุข อยู่มาวันหนึ่ง กบตัวหนึ่งมีเรื่องทะเลาะกับหนู เลยยุแยงกบตัวอื่นๆให้เกลียดพวกหนูและวางแผนยึดครองบึงมาเป็นของตนเอง หนูได้ยินสิ่งที่พวกกบพูดก็โกรธจึงประชุมกันวางแผนรับมือฝูงกบ เมื่อกบกับหนูมาพบกัน จึงทะเลาะและต่อสู้กัน เพื่อขับไล่อีกฝ่ายให้ออกไปจากบึง หัวหน้ากบและหัวหน้าหนูต่อสู้กันจนไม่ทันระวังตัว เหยี่ยวตัวหนึ่งบินผ่านมาโฉบทั้งคู่ไปเป็นอาหารอย่างง่ายดายนะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทะเลาะกันเป็นโอกาสให้ผู้อื่นฉกฉวยผลประโยชน์ไปได้นะคะสำหรับวันนี้ครูก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้นักเรียนฟังแค่นี้ ถ้าเด็กๆอยากฟังนิทานของครูอีกให้เด็กๆติดตามครูไปในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ